โอเคอุ้ยหมื่นหมื่นแต้มเลยเหรอมาไม่เคยจัวค่ะเมนกระเทยกระเทยต้องได้ไปเออน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะเต้นหนึ่งแมตช์หวานๆพอใช้ได้ลองได้อีกครั้งโอ้ยตอแหลเรียกกระดีเตี่ยวเซียนออกมาสิอีดอกอย่าลำไยเอาแล้วไงแม่เอาแล้วไงแม่เตี่ยวอย่ามัวแต่น้องเน่งน้องเน่งอีดอกขอสักทีพอใช้ได้หน้ามึงสิอีนี่กินเงินกูแน่เลยอ่ะเอาใหม่ไปเออเฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่อีดอกท่าใหม่ท่าใหม่เมื่อกี้มันหมุนน่ะอ้าวหมุนจะได้อีโจ๊กเกอร์เนี่ยนะหมุนเพื่อแม่แม่จะหมุนเพื่อหมุนทำไมเล่นใหญ่เหรอเตี่ยวฮะไปเออน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะโอ้ดอกเอ้ย แดกตังกูเก่งมาก คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุกน้องๆคนไหนที่ดูอยู่เนี่ยอย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆนะคะและอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะอ๋อและก่อนจะดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ
Time to be apart,
โอเคสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มสกินเตียวเซียนกันซึ่งแน่นอนค่ะเตียวเซียนเมนกระเทยสกินที่กระเทยต้องมีนะฮะแต่ว่าตรงว่าเกมเนี้ยชอบแกงกระเทยอย่างหนึ่งสกินไหนที่แบบว่าเหมือนกระทงกระเทยสกินกระเทยอีดอกดูก็รู้ว่าเป็นกระเทยใส่วิกเนี่ยอย่างเตียวเซียนหรืออย่างใครก็ตามที่เป็นกระเทยเด็กอีดอกส่วนมากชายแท้สุ่มปั๊บหนึ่งได้กระเทยอีดอกสุ่มจนหมดหน้าตากค่ะกว่าจะได้มาทีกูงงมาก นะฮะแล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันนะฮะว่าเราเนี่ยจะหมดประมาณกี่บาทนะฮะกี่คูปองกันมาพร้อมตอนนี้เรามีประมาณ สามพันเจ็ดสิบเอ็ด คูปองนะจะสุ่มอ่าหนึ่งครั้งยี่สิบเก้าบาทลดราคาครั้งแรกหรือจะสุ่มห้าครั้งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทลดราคาครั้งแรกอ่ะสุ่มห้าครั้งเลยแล้วกันอันนี้จะอยู่หน้าสุ่มถูกใช่ไหมไม่ใช่ผิดใช่ป่ะเดี๋ยวดูรางวัลสิคุณสามารถเลือกของรางวัลดังนี้เพื่อส่งไปยังกล่องจดหมายอ้าวไม่เห็นมีให้เลือกเลยอ๋อต้องสุ่มก่อนงงอะไรล่ะพศอ่าถูกแล้วถูกแล้วนี่ถ้าได้คะแนน หนึ่งพัน จะได้เตี่ยวเซียนเตี่ยวใจใช่ไหมเยน่ามีแล้วเยน่ามีแล้วโอเคไอดอลเราต้องตักให้ครบนะคะวงต้องตั้งขึ้นมาหมอลำไปคุณจะใจที่จะใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเพื่อการเล่นครั้งแรกห้าครั้งโอเคไปค่ะแม่ก็อาจ้าอาจ้าอีดอกโดดอาจ้าจ้าโอ้ยเหมือนกระเทยอีดอกเหมือนกระเทยเพิ่งได้ยาคุมอะไรอ่ะได้ละหกหกร้อยห้าสิบคะแนนและได้รางวัลดังนี้หนึ่งร้อยเพชรอุ้ยอะไรเกลือมากเลยแม่คุณเอาไปที่คลังรางวัลเพื่อกด จดหมายโอเคคลังรางวัลเหรอเลือกเลยเหรอยังไม่เลือกได้ไหมอ่ะยังเนาะยังไม่เลือกดีกว่าป่ะไม่ต้องแสดงอีกค่ะพศมาอาจารย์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 น้องเน่งน้องเน่งน้องแกะเป็นไงพอใช้ได้อ้าวยังไม่ได้อ่านเลยเฮ้ยอะไรอ่ะแม่อ๋อ คะแนนมีคะแนนอยู่กดรับเพื่อได้รางวัลโอเคยืนยันยืนยันยืนยันโอเคอุ้ยหมื่นหมื่นแต้มเลยเหรอมาไม่เคยจัวค่ะเมนกระเทยกระเทยต้องได้ไปเออน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะเต้นหนึ่งแมตช์หวานๆพอใช้ได้ลองได้อีกครั้งอุ้ยตอแหลเรียกกระดีเตี่ยวเซียนออกมาสิอีดอกอย่าลำไยเป็นกระเทยแล้วใหญ่ลำไยดีมากคุณทำได้สวยมากอะไรอ่ะได้อีกระลอกนี่นะสวยอีดอกบัตรเช่ากระลอกนี่นะเฮ้ยบุญมันต้องมาแล้วปะตอนนี้เหลือประมาณ สองพันห้าร้อย เอาแล้วไงแม่เอาแล้วไงแม่เดี่ยวอย่ามัวแต่น้องเน่งน้องเน่งอีดอกขอสักทีพอใช้ได้หน้ามึงสิ อีนี่กินเงินกูแน่เลยอ่ะเอาใหม่ไปเออเฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่อีดอกท่าใหม่ท่าใหม่เมื่อกี้มันหมุนน่ะอ้าวหมุนจะได้อีโจ๊กเกอร์เนี่ยนะหมุนเพื่อแม่แม่จะหมุนเพื่อหมุนทำไมเล่นใหญ่เหรอเตี่ยวฮะไปเออน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะโอ้ดอกเอ้ย แดกตังกูเก่งมาก หนึ่งพัน คูปองนะทุกคนตอนนี้ไปไปเออโดดหวานหวานหมุนตัวหนึ่งทีดอกหัวข้างหลังโลนมากเลยเมื่อกี้ลูกตาฝาดเดี๋ยวนะกี่บาทแล้ววะเนี่ยกี่คูปองแล้วเนี่ยหมุนตัวหัวล้านหนึ่งทีเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะยี่เตียวเออท่าใหม่ท่าใหม่หมุนหนึ่งทีได้โจ๊กเกอร์หรือเปล่านะอีดอกได้กระรอกหน้าแมวเหี่ยวกูได้แมวมาเลี้ยงหนึ่งทีหมุนหนึ่งทีแล้วก็ได้แมวเลิกท่ากระเทยอองยามากี่หรือเอ๊ะอุ้ยอันนี้อันนี้ท่ากระเทยอันนี้ท่ากระเทยแบบว่าสวยแล้วยังไงมาหรือเปล่าอะไรอีดอกเอากระต่ายไปให้กูเลี้ยงอีกแล้วเหรอเอ้ยมันได้แล้วอีดอกหยุดหยุดกดเพลินอีดอกหยุดมันได้ไปแล้วอีดอกกดเพลินอ้ายกดจนแบบว่าคะแนนถึงงงไหมอย่าเฮ้ยได้แล้วกว่าจะมาเตี่ยวเซียนเมนกระเทยเมนกระเทยกระเทยที่กระเทยต้องมีกดแล้วรางวัลสามสิบ item เหรอกูจะเอาอะไรบ้างเนี่ย rune ชิ้นส่วน rune ก็มีหมดแล้วอะควรเอาอะไรดีอะทุกคนเอ มีหมดแล้วอะพวกเนี้ยอะไรก็ไม่รู้อีดอกกดแม่งหมดแล้วไม่รู้ได้อะไรได้ไม่ได้เนี่ยโอ๊ยพออะไรก็ไม่รู้งงไปหมด wave star อะไรนะอ้าวน้องเน่งน้องเน่งน้องแกะมาแล้วค่ะเป็นคนเดียวในวงที่มีเพลงเดบิวต์ของตัวเองนะฮะเออ เสียงเพราะจังเลยเสียงตอแหลตอแหล มาให้หมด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 โอเคโอเคอีฟก่อนได้ปะเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้วนะแม่พอเนาะเกินขีดจำกัดงงมากคลังเต็มอีกแล้วเหรอไปเร็วไปเร็วไปเร็วแม่ไปเร็วไปเร็วอ้าวเตี่ยวกูอยู่ไหนอะเตี่ยวไอ้นี่นี่อีดอกว้ายไม่ใช่อีดอกนี่สินี่หน้าตอแหลอย่างนี้หน้าตอแหลอย่างนี้น้องนุ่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 ง เวส เป็นไง
My song is your song.
เออ เอ้ยตอแหลจังเลยสวยมากเลยอะในหัวล้านหรือเปล่ากูเหมือนกับเห็นมันหัวล้านใส่วิกหรือเปล่าเนี่ยอีดอกน่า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 อีดอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นร่องร่องร่องไหมเห็นร่องหนังหัวไหมเนี่ยอีดอกหลังหัวเนี่ยอีดอกหนังหัวหัวล้านดูให้ได้อีดอกเตี่ยวหัวล้านเหรออีดอกเนี่ยกูเห็นเหมือนแบบเป็นวิกอะใครเคยเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ห้าบาทมั้งปะผมเหมือนแบบโรงงานเย็บไม่หมดอะอีดอกกระเทยกระเทยความกระเทยนะอ้า อีดอกเลิศคุ้มไหมคุ้มสามารถหมุนได้ด้วยอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเอ้า เอ้าใส่ท่าเต้นด้วยใส่ยังไงวะอยู่ในคลังเขาบอกอยู่ในคลังให้เราไปเปิดใช้ไหนอ่ะอ๋อนี่หรอท่าเต้นเลียนาก็ยังไม่ใช้อีดอกงงมากอ่ะเต้นก่อนเออเลียนาเต้นก่อนนะลูกหีบท่าเต้นใครอ่ะท่าเต้นเวฟโยกแบบเซ็กซี่ของใครอ่ะอันนี้เอาให้หมดอันนี้ยังไม่มีแล้วก็อันนี้นี่ไงท่าเต้นเตี่ยวเซียนถาวรใช้เออได้ได้ความตอแหลเพิ่มแล้วตกแต่งเอฟเฟกต์เนี่ยอีหมดไม่ค่อยได้เล่นอันนี้ดีกว่า เออ ยั่วบทยั่วบทมันยั่วมันบทมันบทมันยั่วมันชามปะทาปะทาปะทา ปะทาเออสมใส่เลยกดเต้นกดยังไงบอกด้วยนะ <laughs> อ่า แล้วนี้เราก็สุ่มอาเตี่ยวเส้นไปประมาณกี่คูปองตอนมีประมาณ สามพัน ใช่ปะ สองพัน เนาะเกือบ สองพัน สองพัน ประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าไม่รู้เกลือไม่เกลือแต่ก็เสียเยอะอยู่เหมือนกันไม่แบบว่าแบบครั้งเดียวได้เลยเหรอวะหรือว่ามันไม่มีออกมามันต้องแบบเก็บคะแนนเท่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันงงฉันงงงงมาก อุ้ยสวยอะอีดอกดูดิดูดูโล่ดิโป๊ะดูโล่ดิอีดอกดูโล่
เออสีสวยอ่ะ
อีดอก
สีสวยมาก
โลกเกินเบอร์มากอีดอกโลกกระเทย
สวยอ่ะ
ความสวยจากแคม
Travel through time and space, let it feel cozy. The shining far away from me, black hole gate. Speed to look at you, to letting the world, to make the call, and to sing the song for you. Let's try to get the picture of the.